เนี่ยก็มีแต่จมเกิดมาเด้ก็มา
เดแขนเข้าไปให้หลวงปู่ปลุกให้เดเข้าไปอธิษฐานเอา
มาแต่ทางไหนอีนี่ เกิดอีรถจักปีอายุมันน่ะ
อายุแม่เท่าไหร่คะ
ฮะ
อายุแม่เท่าไหร่
76แล้ว
เด็กน้อยมันก็เกิด ก็เด็กผมก็เกิดอันนี้90 ปีมันคนละอัน
พ่อครับแล้วมีบางคนบอกว่าท่านเนี่ยเป็นเทวดาเดินดินอันนี้ยังไงครับพ่อ
คือเทวดาเดินดินแต่ก่อนท่านเคยไปเป็นธุดงค์อยู่อะไรช่องชะงำเห็นไหม ช่องชะงำภูสิงห์
อ๋อ ครับ
กับหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงมาจากอลองเวงท่านว่า
ครับ
เขาตีว่าเป็นสายเดียวกันการพูดจาเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็เลยบอกว่าหลวงปู่เนี่ยง่ายๆ
ครับ
ก็เลยคล้ายๆกับว่าเขาก็ไปคุยกันว่าเหมือนเทวดาเดินดินเหมือนหลวงปู่สวง
อ๋อครับพ่อ
การพูดจาการปฏิบัติ
สงสัยเรื่องที่ท่านห่มจีวรท่านจะห่มไม่เหมือนท่านอื่น
อันนี้ท่านถนัดมาจากอินเดีย กับผ้าขาว
อ๋อ ครับผม
ครับอยู่อินเดียกันผมอย่างเงี้ยกับผ้าขาว
อินเดียจะห่มอย่างนี้เห็นท่านใส่หมวกด้วยอันนี้คือหมวกอะไรพ่อ
ใช่ อ๋อหมวกที่เขาเรียกกบเกิ้งเนาะ
อ๋อใหญ่ที่ใบใหญ่ๆอ่ะเนาะ
ใบใหญ่ๆกบเกิ้งท่านว่าทางทิเบตอะไรเขาใส่บิณฑบาตออกทุ่งนา
ครับ อ๋อ ทิเบตใช่ ครับ
แดดร้อน
แดดร้อน
ออกทุ่งนาฝนตก
อ๋อ
ท่านก็ใส่เพราะทางโน้นเขาใส่ไม่ต้องกางร่ม
ไม่ต้องกางร่ม